IROK MG 75 PRO ตัวที่ผมได้มาเป็นสีแดง เป็น keycap แถมนะครับ เป็นสี เป็นสีแดง เป็นเป็นแบบด้าน อันนี้คนขายใน Shopee เขาบอกว่าได้แค่ล็อตแรกที่เป็น Pre-order เท่านั้นนะครับ หลังจากนี้สั่งจะได้แค่ตัวคีย์บอร์ดอย่างเดียวแล้ว อันนี้เฉพาะกล่องคีย์บอร์ดนะครับ หนึ่งจุดแปด โล หนักโคตร แกะกล่องออกมาก็จะมีคู่มือนะครับ เป็นภาษาจีน ที่ดึงสวิตช์และ keycap แล้วก็สวิตช์แถม สามตัว สายเคเบิล Type A to Type C เป็นยางนะครับ ง่ายๆเลย ไม่มีโลโก้อะไรทั้งนั้น มาที่พระเอกของงานดีกว่า มีฝาครอบกันฝุ่นแล้วนะครับ หล่อป่ะทุกคน สีอย่างแจ่ม ข้างหลังก็มีลายเป็น CNC นะครับ ที่ห้าคือตรงนี้เว้ย Mechanical Keyboard อะไรครับเนี่ย คนที่จะซื้อเผื่อใจนิดนึงนะครับ เห็นรอยนี้ไหมนี่ตรงเนี้ย มันเป็นรอยขูดจากตั้งแต่แกะกล่องเลยอะมองผ่านๆก็เห็นอยู่นะ ขัดใจเล็กน้อย เอหกแปดกับตัวนี้ไปตัวไหนดีครับ เอหกแปดอัปเดตล่าสุดปรับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้า ได้เหมือนกันนะครับ ถ้าไม่ได้สนใจเรื่องเคสที่เป็นอลูมิเนียม เอหกแปด ดีกว่าครับ ประหยัดกว่า keycap เป็นแบบ พี บี ที นะครับ เป็นแบบใส นี้เป็นแบบใส ส่วนของแถม ของแถมเป็นแบบสีแดงด้าน เป็น double shot ข้อดีของรุ่นนี้คือเป็นอลูมิเนียมทั้งก้อนเลยนะครับ ทั้งบนทั้งล่างเลย ด้านล่างก็เป็นอลูมิเนียม ด้านบนก็อลูมิเนียม แล้วก็เป็นแบบเป็น ball catch ด้วย ก็คือแกะง่าย ออกมาแล้ว คีย์บอร์ดเป็นแบบ Gasget Mount นะครับ มียางตรงนี้ ไม่นุ่มแล้วก็ไม่แข็งเกินไป อันนี้ก็โฟม โฟมดำโง่ๆ เหมือนใน IROK เอ็น ดี หกสาม Pro เลย อ๋อ เป็นแบบบานพับ Bottom Case นะครับ อันนี้เป็นส่วนขาล็อกที่เป็น Ball Catch จะมีเดือยอยู่ตรง top เป็นเดือยรูปตัว T อย่างนี้ ประกบกัน เฉพาะเคสนะครับ ไม่นับ พี ซี บี หนึ่งโล ใช่ครับ แกะอย่างนี้เลย แกะง่าย mod ง่าย แต่ก็ไม่รู้จะเอาไป mod อะไรเพิ่มได้ เพราะว่าพื้นที่ระหว่าง พี ซี บี กับเคสมันก็มีแค่นี้ มีแค่ว่าเราจะเปลี่ยนโฟมอันนี้เป็นวัสดุชนิดอื่นตอนประกอบก็ง่ายครับ กดเข้าดึงออกง่ายๆเลย เดี๋ยวลองหรี่ไฟลง แสบตาใช้ได้อยู่นะเนี่ย สเปคมันเดียวกันครับ ตัวธรรมดากับตัวโปร สเปคเหมือนกันเลย Rapid Trigger ศูนย์จุดศูนย์ห้า ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้า สิ แปดพัน เท่ากัน เท่ากันหมดเลย ตัวธรรมดาจะได้ Keycap เป็น เอ บี เอส ครับ ส่วนตัวโปรจะได้เป็น พี บี ที น่าจะทุกตัวนะ แล้วก็ตัวที่แพงสุดจะได้เป็น Keycap ใสแบบนี้ ต่อไปเป็นเรื่องสวิตช์นะครับ ตัว สามห้าเก้า หยวน ตรงนี้ จะได้เป็นสวิตช์สีม่วงตัวนี้ หน้าตา Housing แล้วเหมือนตัวเดียวกันนะ เปลี่ยนแต่สี stem เฉยๆ ส่วนตัว สามเก้าเก้า หยวน สามเก้าเก้า หยวนตรงนี้ ก็คือตัวที่ผมมีตอนนี้ตัว keycap ใส จะได้สวิตช์ Starlight สีขาว สเปคสวิตช์เท่ากันก็คือแรงกด สามสิบห้า จี ระยะกด สามจุดห้า มิลลิเมตร ถ้าถามว่าแนะนำตัวไหน ถ้าไม่ได้ซีเรียสเรื่องตัว Keycap อะครับ ก็แนะนำว่าตัวธรรมดาก็พอนะ ตัว mg75 ธรรมดา แล้วก็มาเปลี่ยน Keycap เอาเอง เพราะว่ามันเหมือนกันหมดเลย เคส เรื่องเคส เรื่องประสิทธิภาพเท่ากัน ต่างแค่ keycap กับสวิตช์เลย อันนี้ mg เจ็ดสิบห้า Pro สวิตช์ Starlight นะครับ ตัวท็อป เสียงก็จะประมาณนี้ครับ ต่อไปไปดูเว็บซอฟต์แวร์กันดีกว่า ขึ้นมาแล้ว อันนี้หน้าเว็บก็จะเหมือนกับ เอ็น ดี หกสาม Pro นะครับ ก่อนเดี๋ยวหน้าเว็บเดียวกันนั่นแหละ ส่วนหน้า Calibrate ก็ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ แล้วก็ Start Calibrate ไฟคีย์บอร์ดทั้งหมดจะเปลี่ยนเป็นสีแดงนะครับ ให้เรากดปุ่มละครั้ง แล้วไฟจะเปลี่ยนเป็นสีเขียว เราก็กดไล่ไปทุกปุ่มให้เป็นสีเขียวให้หมด เสร็จแล้วก็กด Key Calibration Complete ตรงนี้ อันนี้เราก็เลือกปุ่มที่เราจะเซตนะครับ อย่างของผมจะเซตไว้เล่น Valo ก็คือ สี่ปุ่ม ตรงบาร์สีส้มอันนี้จะเป็น Actuation Point ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้า นะครับ อันนี้ตีไปก่อนเลยว่าโม้ เพราะว่า iRok มี Top Dead Zone แฝงระดับหนึ่งอยู่แล้ว มันไม่มีทางที่เราจะเลือกแล้วมันกด ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้า ได้ครับ เพราะมันต่ำมาก มันเป็นไปไม่ได้เลยดีกว่า แล้วก็ Rapid Trigger Rapid Trigger ก็คืออันนี้ อันนี้เป็นตอนปล่อยนะครับ ก็ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้า เหมือนกัน อันนี้ตอนกด แล้วก็ Dead Zone จะเป็นขีดสีแดง อันนี้ก็คือปิด Dead Zone นะครับ ลากลงมาให้เป็นศูนย์ ก็คือปิด เสร็จแล้วก็อย่าลืมกดเซฟตรงนี้นะครับ หลังจากตั้งแล้ว กดเซฟ ต่อมาก็จะเป็น Set Group อันนี้คือเป็นการเปลี่ยนสวิตช์นะครับ ว่าสมมุติเราเปลี่ยนมาใช้ ที ซี ซี Com แค่สี่ปุ่มอย่างนี้ แล้วก็มาเลือกปุ่มสี่ปุ่มที่เราเปลี่ยน ที ที ซี Com ก็คืออันนี้นะครับ Magneto Switch ต่อมาโหมดไฟนะครับ อันนี้ถ้าจำไม่ผิดเหมือนจะมีเท่าเดิมเลย ตั้งแต่ผมใช้ เอ็น ดี หกสาม Pro กี่เดือนแล้ว จนถึงตอนนี้ <coughs> ก็ยังมีเท่าเดิมอยู่ ถัดมาที่ Action ตรงนี้จะเป็นการ remap ปุ่มนะครับ แล้วก็เป็นการตั้งพวก เอส โอ ซี ดี ตรงนี้ ถ้าเราจะตั้ง เอส โอ ซี ดี ก็คือเลือกที่ปุ่ม A ก่อน ของ irok จะใช้คำว่า เค เอ็ม อี นะครับ ตรงนี้ มันก็คือ เอส โอ ซี ดี เมื่อกี้เราเลือก A นะครับ อันนี้เราต้องเลือกตัว D D dog อันนี้ก็เลือกเป็น Large Input ตามปกติ แล้วก็ save จะมีโยงออกมาแบบนี้ แล้วเราก็กดกลับ ก็คือเป็นการตั้ง เอส โอ ซี ดี แล้ว ส่วนวิธียกเลิก กดเข้าไปที่ปุ่มเดิม A หรือ D ก็ได้นะครับ แล้วก็ เค เอ็ม อี แล้วก็ Reset ตรงนี้ ก็จะเป็นการ Reset ปุ่มที่เราตั้งไว้ ถัดมาตรงนี้จะเป็นการ Remap ปุ่มฟังก์ชันนะครับ ที่เป็นสีเทาก็คือปุ่มที่เปลี่ยนไม่ได้ ตามคู่มือที่ผมให้ดูตอนแรกเลย เนี่ยไอ้พวกแก๊งเนี้ยไอ้พวกแก๊งเนี้ยก็คือ remap เปลี่ยนไม่ได้ ลองเปลี่ยนปุ่มนี้ ปุ่ม insert เป็นตัว C ก็ได้ ก็จะขึ้นอย่างนี้นะครับ แล้วก็กดฟังก์ชันเป็นตัว C ขึ้นมา ประมาณนี้ ส่วนวิธียกเลิกก็เหมือนกันก็คือกดเข้าไปก่อน กดเข้าไปที่ remap เหมือนเดิม แล้วก็ reset ตรง basic อันนี้ก็เปลี่ยน polling rate ได้นะครับ เหมือนเดิม Super Responsive Mode อันนี้จากที่ช่องคุณพลพลนี่รีวิวบอกไว้ว่าถ้าเปิดก็คือมันจะเป็นเหมือนการเพิ่ม delay ให้คีย์บอร์ดนิดนึง ก็แนะนำว่าไม่ต้องเปิดดีกว่า แล้วก็ตรงนี้มีโปรไฟล์นะครับ ตั้งโปรไฟล์โอ้ย เยอะแฮะ โอ้ย เยอะทุกคน ยี่สิบแล้วเนี่ย G อันนี้ก็คือ Web Driver ก็คือหน้าเว็บนี้แหละ แล้วก็เป็นตัว Driver แบบ install โหลดมาติดตั้ง ส่วนนี้ผมโหลดมาแล้ว ลอง test ดูหน่อย มีอะไรต่างไหม ตัวนี้ก็น่าจะเหมือนกับของ mChose นะครับ ถึงมันจะเป็น Install Software Driver แต่ว่าถ้าไม่มีอินเทอร์เน็ตมันก็ใช้ไม่ได้อยู่ดี เพราะว่า มันก็ไปเรียกหน้าเว็บมาโชว์ให้เรานั่นแหละ ตัวเนี้ยก็คือมันหน้าเว็บมันก็ไปเรียกหน้าเว็บเดียวกัน ถ้าเว็บตายโปรแกรมก็ตายเหมือนกัน โอเค ไม่มีอะไร ไม่มีเลย มีแค่ โหมด Music เพิ่มขึ้นมานะครับ ถ้าใครที่จะโหลดตัว ซอฟต์แวร์ ผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ในใต้คลิปละ นี่ต่างแค่นี้เลย มี Music เพิ่มขึ้นมา เดี๋ยวลองเปิดเพลง test ดูดีกว่า รวมๆหมดไปผมว่า mChose ทำสวยกว่านะ เนี่ยสวยสุดผมว่าอันเนี้ย
Close till I get up, time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us,
ตรงนี้เลือกสี เป็นสีเดียวได้นะครับ ให้มันโชว์แค่สีเดียว
we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left.
ส่วนตรงนี้เซตนีออนเป็นสีรุ้ง
We'll go through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun.
ถามส่วนตัวผม ไม่เชียร์แล้วกันว่าต้องโหลดมาเพื่อจะเล่น Music Mode ผมว่ายังไม่ยังไม่เฟี้ยวขนาดนั้น บอลสีอยู่ไหนเนี่ย Feeling พิมพ์ดีไหมครับ กำลัง หาตัวเปรียบหาตัวเปรียบเทียบอยู่ครับ มัน นุ่มนะ ไม่ไม่ถึงว่านุ่มดิ น้ำหนักแรงกดมัน สามสิบห้า ก็จริงแต่ว่า รู้สึกมันไม่หนักเลยอะ เนี่ย เจ็ดเจ็ดห้า ยังรู้สึกหนืดกว่า อย่างตอนแรกที่ผมได้เจ็ดมาผมก็บอกว่า เจ็ดเจ็ดห้า พิมพ์ดีสุดในบรรดา เอ็ม โช ทุกตัวนะ แต่เจอตัวนี้เข้าไป แหม่ ตกกระป๋องไป อืม ประมาณ ประมาณ เอ็ดหกแปด Air ได้ ฟีลลิ่งการพิมพ์ แต่ว่า มันนุ่มกว่า เสียงมันเหมือน Mechanical Keyboard มากกว่าครับ อันนี้กับ เอ็ดหกแปด Switch i r h i n o ที่เบาที่สุด พอๆกันเลยฮะ หนักกว่าอยู่นิดนึง แต่ผมชอบ feeling การพิมพ์อ่ะ มัน ละมุนดี อันนี้ i r h i n o ที่ไม่ได้ lube แห้ง เลียวบอก i r h i n o ช่างมัน Stab แน่นนะครับ แน่นแบบแน่นตับเลย หมายถึง housing stab นะ ส่วนตัวไส้ก็ดุกดิกตามปกติ สวิตช์ก็มี top bubble ระดับหนึ่ง เนี่ยคุณ ขยับขนาดนี้ จะมาใช้ actuation ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้า เป็นไปไม่ได้ สำหรับคนที่สนใจนะครับ IROK MG เจ็ดสิบห้า Pro ถ้าถามส่วนตัวผมผมก็ แนะนำว่าถ้า เอาอยากได้แค่ที่เป็นเคสอลูมิเนียม แบบนี้ งาน CNC สี Anodized สวยๆ สีดำ ก็เลือกตัวถูกสุดก็พอนะครับ ตัวธรรมดา mg เจ็ดสิบห้า ธรรมดา สเปคมันเท่ากัน ต่างที่ สวิตช์กับ keycap แค่นั้นเลย ส่วนจะเพิ่มเงินเพิ่มส่วนต่างเอา keycap เอาเคสสีอื่น อันนี้ก็ แล้วแต่ แล้วแต่ชอบเลย mg เจ็ดสิบห้า Max อะทุกคน ตอนนี้มีแค่ Pro นะ แปลว่า Max อีกสักหน่อยก็มานะเนี่ย ใครสนใจ wireless แนะนำให้รอนะครับ จังหวะนี้ โอเค ขอบคุณทุกคนที่มารับชมครับ ไว้พบกันใหม่ ไลฟ์หน้าครับผม อันนี้ลองมาไล่ดูโหมดไฟดีกว่า เหมือนเหมือนข้อจำกัดของ irok คือถ้าเป็นโหมดไฟวิ่งอย่างเงี้ย มันเลือกเป็นไฟวิ่งสีเดียวยังไม่ได้ หมายถึงที่เลือกจากหน้าเว็บนะครับ อันนี้มาใหม่เลย ไม่คุ้นเลย แต่สวยดี ต่อไปเป็น response นะครับ อันนี้เหมือนจะเป็น ขึ้นตามที่เรากด นี่มันโหมดไฟของชาว TikTok นี่นะ อันนี้ไม่ smooth เท่าไหร่นะ เพราะว่าจังหวะที่ไฟวิ่งอยู่ถ้าเบอร์เรา interrupt กดอีกปุ่มหนึ่งก็คือมันเริ่มมันเริ่มวิ่งใหม่จากปุ่มล่าสุดที่เรากด อย่างนี้ ไม่ลื่นไหลเท่าไหร่ ส่วน custom อันนี้จะเลือกตามสีได้เลย เลือกตรงนี้ อันนี้เหมือนระบายสีครับ เราเลือกสีแล้วก็ลาก ลากได้เลย